ซี้นแขครับ
กิน
นี่พาพี่น้องกินซี้นแขครับ
เคยกินบ่
อยู่อยู่กับพ่อกับแม่ครับ เฮ็ดเมนูบ่เลยพ่อ
เมนูผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
สิเฮ็ดผัดเผ็ด แข จักสิเป็นจั่งใดแล้วบ่เคยกินครับ ครั้งแรกในชีวิต
กำลังกำลังตำพริกแกง
แม่กำลังตำเครื่อง ผัดเผ็ดแขเพิ่นว่าเป็นจั่งใดน้อผัดเผ็ดแข นี่เป็นส่วนหางมันนะครับ ต้นหางมัน นี่ได้มาด้วยน้องเพิ่นเอามาให้นะครับ เอามาแต่ไสแล้ว ซี้นคือซี้นไก่ ซี้นไก่เนาะ ฮาวๆหรือซี้นหมูผมวะ นี่มันมันมันคือซี้นหมู
หม้อเขาหุงน้ำสูงโพด
มาแล้ววะ
แม่นอยู่บ่
เหม็นอยู่บ่ ฮะ
แม่นอยู่
มาแล้วบ่ หวะมีเคยได้กินให้เนาะ มาเบิ่งนี่
เอาหางบักได้
ครับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา
สวยแล้วมันมีเนาะแค่นี้ย่ำ
กำลังคั่วกันกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊ก หุงข้าวลอยฟ้าครับเป็นซอยอยู่
จังหวะเลี้ยวเบิ่งแล้วไปตะอุตะอังเด้ มันแม่นอยู่อ่า โซนกินอย่างอื่นมีว่าได้โซนกินแค่
แบบเด็กก็ได้ ฮะมาซีดเดี๋ยวผู้ซีดมันเป็นอะไรเหรอ
ซีดกระต่ายจะได้ล่ะ
นี่
สมผู้ตีสารกัดแล้ววานบ้าน
อันนี้หนังมันนะครับ ต้ม จักเมียนนี่เมียน ต้มรส
มันสิเปยอยู่บอกเขามีเปยต้มย่างเดียว
จักแล้ว
แต่ว่าไม่ต้องเอาเกลือเสื้อขันเอาเกลือเสื้อมันนั้น ได้จงอันตั้งห้องหวานนั่น เจ้าสิกดได้บ่
กินข้าว
พักตีนแขข้างกระแตเจ้าบ่ลัน
อันนี้หนังมัน มันเป็นหนังหมูด้วย หนังแขะมันเป็นหนังมัน
ทั้งมันนั่นเข
ชิมเบิ่งดูใหญ่ เอาชิมเบิ่งดู
ชิมแล้ว
ชิมอีก ใต้เนี่ย
เอ้าตัวนี้มะเขือ
อันนั้นอันนั้นมันเป็นเทิงมัน
หน้าแตะ อืม
เป็นเลยปึดๆบ่
อืม
หนังหมูเนาะ
น้ำน้ำหมูกับแบบเนี้ย
เป็นหนังเปื่อย
มักผักเปลี่ยนเนาะ
น้ำแค่
หนังแก่บ่
ชดน้ำจะว่ามันมันนะ
เชฟอาวุโสเฮ็ดให้กินนะครับ
เนี่ยมาอันนี้เขาเห็นนั่นเอาเอาดีคนหัวหัว
กินเปลือก
ตาม
โบ้ย เรามากินเลย โอ้หอมอยู่เลยนะครับ หอมห่วยโหลด
มันจะกินน้ำได้เยอะบ่ล่ะ หนัง แต่ว่าหนัง
จักแล้วมันร้อยขายตึกที่มะปลาเลย นะกำเนอะ
ใช้เพื่อเสร็จ
นี่คือแบบนี้
มันเคยกินเนาะพอแข็งเนาะ
แต่เก้าตลอดชีวิตก็ยางนี้
นี่
แต่ก่อนกันมา
มันหมูมันหมูแล้ว
ก้อยแล้วยังหิวกูหมู
หมูมีกินแล้วเนี่ย มันก็คือกันมีกิน
ผงนัว
เพื่อก็เกลียวแต่ห้าเป็ดมาลาอยู่นี่
เออคืออยู่ลาบเป็ด
เป็ดลา คือเข้ามันไม่ได้กินข้าว
น้ำปลา
ท้าเว้าฝังว่านี่ว่าหมูย่ามาเฮือหนูนะฮะว่า โอ้เลี้ยงงัวบ่ผ่านเลี้ยงให้มันพี่โพดป้า
อืม
เป็นพีโพด
โอ้ตายแล้วค่อยว่าเรื่องนี้ก็ได้บ่เนาะ
มนุษย์หูกิน
โอ้ได้ตีพวกโบมา
เอาใส่กะเพราแล้ว
ก็เผานะไม่ได้ผงนี่เสริมจังหอม
ว่าผักกะเพราต้นแร่ๆนี่เขาเอาไปปูได้การมันก็หอม
อืม
นั่นแหละแหละมันห้องเท่ ตะกี้อยู่หนุนทิ้งเก้าคน หลาย
ได้ขุดง่ายห้ามไปพัน
กินเลยจ้องมัน
หึ
กินเลยนะ ตอน
บ้าน
อืมขอไปเลย โอ้ยหอมโบอยู่ด้วยสีมา
สุกแล้วนี่ เอาอยู่
เลยรสชาติ
ฮะ
เอ้า
แอบอยู่ มันก็กระซีนเพื่อโถไปนี่ละ ชิ้นหมูชิ้นนี่นะ เป็นเรื่อง
จางบ่ จางแล้วเนาะ
ตั้งกันปลาซื้อเกลือมันนะ เสื้อไรเค็มได้เกลือ
มันมีแต่ได้
เอาเอา ดึง
ใครวันนี้ใครทำ
กินนี่มันเป็นแต่แสบจังกว่า นี่เงี้ยเงี้ยอยู่เนี่ย <laughs> มัวมาบดขำ
แซ่บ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 
แสบบ่อย่าคืนนี่ล่ะ
ขาดเพอ ขาดตัว
หาดข้าวเจ้านั่นแหละ
เงือ
เด็ก
เนี่ยมันแสบมันบ่
มาแม่
สีแค่
เอายายกินน้ำบ่
อ่ะ
เอาแบ่งแบ่งเจ้า
มีลงมีลงไป
โอ้ยนั่งอยู่
เสียหม้อให้ลงไปแล้วจะขึ้นมาพี่หมดบ่
แบ่งบ่มันแคบกินพุ่นแล้ว
บ่แล้ว สุกแล้วครับมาเด้อพี่น้อง
แต่จะหลับเดี๋ยวบานเอา
ผัด กะเพราเข นี่ครับ
เอาจาน
เนี่ยแล้วนอนแล้วก่อนได้เรา
อืม ยายยายกินอยู่เทิงเทียง
อ๋อที่ข้านที่ไปข้านที่มาผมต้องลุกไป
แต่แค่กินไรกินแค่ลองเบิ่งคือว่า
ย่าน
ขาเสื้อก็
ฉันรู้จักว่ามันแซ่บปานนี้นะหมูแท้ๆมันว่าดับ
อืม
เสร็จลองเบิ่งกันแล้ว
แบบนี้เหรอ
มันมันคันวันเหรียญมันก็มีเมียนเนาะ
บ่นี่นี่
ต่างกันคนละทีมเลยกับเหรียญกับอันนั้น
มันเนื้อมันไปคนละแบบ
เออเนื้อมันเป็นเนื้อคือเนื้อไก่ ตีนหมูเลย เป็นพวกหมูเป็นเพียง
ซื้อสินแค่เนี่ย
อืม จะเอาซดเซยแทนซีนหมูก็อย่างไรดิเห็นว่าออกข่าวนะ
เขาออกข่าวเขา
เออ
อันเลโตมัน
มันสู้
ถ้าหาเสียอยู่
มันสู้ที่หมูกินไง
มันเคยกินดอกไอ้ว่าหาหมูกินเวียดอำเภอเนาะ ห่วยกินได้ได้ละเวียดว่ะไม่เคยกินได้เคือว่าแต่เกิดว่าเนาะ นี่เลย
อืมเขายังโจะไม่ได้
อืม เสียบอยู่เหลือ
อืม
เบิดหลายปีกแล้วมันก็สิมีญาติบ่เลยตัว
เสียบก่อนกระถางนี่เรียกว่า ทางไปแต่กระดูกหลาบก้อยก็ได้อืม
ข้าวแห้ง
แข็งกระแยะอยู่
อันเฮาหามันนี่มันมันบ่
เบ้ย
อันเฮาหามันนี่มันมันบ่นี่
เนื้อมัน
เอาพี่น้อง แกงง่วง
บ่
ไอ้ลาบก็มี แจ่วขมกินกับหนังสีมันกันนะ
กำลังยังเนาะ
แจ่วขมกินกับหนังแขะ กินได้หรือวะลองมาก่อน
เนี่ยจื้อ
อืมแล้วกัน สีมันเลยนะกำเสียบไหม โอ้ มันก็เสียบด้วยเปิดเปิดเกินไปเริ่มเหมือนฮะกระดูกอ่อนบ่ งัว
มันสิเมาแท้มันสิเมาเหล้าหาวแล้ว
มาแล้วเฮาเนาะ
เป็นแบบนั้น
เด้อพี่น้องเด้อเขาต้องกันเด้อ
คือสัตว์นั่นแหละ ค่อยมาห้อยเขาก็กินเองมันแบบ ต้องบักคือหลับเป็ดเถอะว่า
อ๋อเสียบบ่ คลิปนี้ก็พอสนิทกันนะครับเด้อกินข้าวก่อน นอนสีประท่านพ่อใหญ่ <laughs> ของเสียบมีหน่อย <laughs>
ทำไม่ได้ให้อย่างว่าจะกิน
สวัสดีครับ